ที่พูดไปตอนที่อยู่ที่ร้านว่าเราเป็นเพื่อนกันแต่ว่าสไตล์เราคนละสไตล์ อะไรอ่ะ
ความรัก เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเราเข้าเองเฉยเลยอ่ะ เข้าเองค่ะ
คัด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 
<laughs> ไม่มีคัดค่ะ
ตัดไป
<laughs>
คนดูจะต้องชอบอ่านชอบผู้ชายสเปคแบบไหนคะโกลัน
안녕하세요 วันนี้ <laughs> เราไม่ได้แบบถ่ายแบบนี้ด้วยกันนานมาก
รอมานานมา ก อันนี้ reunion วะ
วันนี้ สุดๆสองปี อันนี้คือมาเรามาถ่าย vlog นะคะ วันนี้พากันมาแช่
ไอ้ฟ้า
ice bath ซึ่งท้าทายมากเคยเคยเคยทำยังเคยทำยัง
โกลันแช่คนเดียว ไม่เคยเคยแต่แช่ที่แบบเพื่อการบาดเจ็บอะแต่ว่าแช่แค่ขา
อ่าแต่ไม่เคยทั้งตัวถูกป่ะเออนี่ก็เคยแค่แค่แบบขาเหมือนกัน
เออไม่เคยทั้งตัว
ยังไม่เคยลงไปทั้งตัว
ใช่
แต่ว่ามันก็ดูแบบท้าทายดีแล้วอย่างเราอ่ะคือจริงๆต้องทำนานแล้วนะ
จริง
<laughs> เพราะว่าเราเต้นบัลเล่ต์เราแบบเราทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับร่างกายเยอะ
ถูก ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องมาแบบบำบัด
ถูกต้อง
บ้าง ก็เลยนัดกันมาทำกิจกรรมนี้ค่ะ แต่ว่า
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่
ส่วนใหญ่ ที่นี่นี่คือมีแต่ฝรั่ง
ถูกต้องเหมือนเป็นกิจกรรมที่แบบเซฟอทำกัน
เดี๋ยวมาดูเลย <laughs> ไปเปลี่ยนชุดกัน
ไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ แล้วมาเจอกัน
โอ้ไม่
Don't worry, you're gonna get more cold. Okay, so gather around here.
Okay.
So whose idea was it?
My friend.
เอ้ย <laughs> yes
Your friends.
Yes.
Friends, okay.
Yes.
And what brought you to ice bath?
For you know new things.
Try something new.
<laughs> Yes.
Okay, okay. So are you aware of the benefits? I'm gonna go over like a few minutes your mind, right?
Mm-hmm.
Okay. So this is this is to prepare your mindset
Mm-hmm.
because this is all mental. Okay, this is where you you're aware of the benefits of ice bath?
Mm-hmm. Can you give me more?
Okay, there.
พร้อมยังอ่ะ พร้อมยัง เอาปะเอาเลยไหม
Okay.
Okay.
So, any questions?
No.
Okay, okay, I'm ready, I'm ready.
Okay.
Go run.
You ready? You ready? You ready? This is the red hand.
I'm ready. <laughs> We have to warm up first or no?
What we're gonna do is three deep. Get all the way in here.
Camera.
Not forget.
Priorities.
Okay.
So you
Okay.
All the way down. Come on. Not, not, no, not touch. Oh, it's better you just go all the way, all the way, all the way. You got it. You got it.
A few moments later.
Okay.
Five minutes.
คือมันถ้าถ้าถ้ามันผ่านสามสิบวิที่เขาบอกอธิบายอย่างเงี้ย
บอก มันก็ได้
มันจะแบบผ่านจุดที่แบบว่า จุดที่ร่างกายมันช็อกอะ
แต่ห้ามขยับนะ มันต้องนิ่งเลยอะ
เออ ใช่ถ้ายิ่งขยับมันจะยิ่งเจ็บทุกคนแต่ว่า
แต่มันก็ไม่คิดว่าจะถึงห้านาทีนะ แต่ในใจตอนแรกประมาณสองนาทีแรกคือแบบ
เออ ใช่
ไม่ไหวแล้วคุณนะ
ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอผ่านมาได้มันก็รู้สึกว่าอุ๊ยเราทำได้ค่ะเจเจ
เดี๋ยวเราต้องไปเขาบอกว่าที่เขาแนะนำคือให้ไปซาวน่าเนาะ
ใช่
ซาวน่าไม่ผอมเลยอะโอ้ยวันนี้จะผอมปะเนี่ยวันนี้จะลงกี่โล
ไม่ต้องลงแล้วได้ไหม
หมายถึงไม่ลงบาร์กแล้ว
ไม่ลงแล้ว
เอาจริงๆนะทุกคนคือว่ารันเราอะเหมาะกับการที่ต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย
มันก็ดีนะ ใช่ใช่ใช่
อยู่แล้วแต่ว่าตอนที่รันชวนนี้น่ะไอ้นี่บอกว่า
ไม่ลงได้ไหม
<laughs> มาด้วยทำไม
เพราะอะไรวะเคยแช่แค่ขาแล้วยังแบบว่าทรมานอ่ะ
แต่กลับไปอาจจะรู้สึกดีก็ได้นะ
เออเออแต่ตอนนี้ก็รู้สึกดีนะ
เหมือนกันมันทรมานอ่ะหนึ่งนาทีแล้วกันหนึ่งนาที
เออหนึ่งนาทีหลังจากนั้นก็โอเคแล้วเขาก็บอกว่าแบบว่ามันช่วยแบบหลายอย่างมาก
ก็น่าจะประมาณว่าช่วยแบบช่วยการนอนหลับร่างกายอะลดอาการบาดเจ็บของร่างกาย
ถูกต้องถูกต้อง และหลายอย่างอีกมากมายนะคะ
เช่นอะไรนะ
เออจำไม่ได้
ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าใครว่างๆ หรือว่าแบบอยากลองทำกิจกรรมใหม่ๆอะไรเงี้ย
<laughs> อืม
อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นนะอันนี้ไม่ได้แบบ
ถูกถูกถูก ชวนเพื่อนมาทำได้
อันนี้คือเสียเงินมาทำเองว่าได้ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนที่ดีด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็ได้กิจกรรมใหม่ๆ
เจ้าของน่ารักมากคนเมื่อกี้คือเจ้าของนะคะ
เออเจ้าของเลยนะ ว่าเราโชคดีเนอะ
ถูกเราแบบ lucky ถ้าเกิดใครอยากมาเจอเจ้าของก็มาได้นะคะที่ไม่รู้ที่ไหนที่ตอนนั้นแหละ
เออ ใช่
ฝนตกทุกคน
บรรยากาศดีมากทุกคนและนี่ทุกคนดูเห็นปะทุกคนเห็นยัง
ยัง
โอ้
โอ้
ย
ย
อันนี้มันคือเป็นเดทนะคะกับพิสตาชิโอก็คือเขาเรียกอินทผลัมกับพิสตาชิโอแล้วก็อันนี้ก็เป็น
ก็คือ โยเกิร์ต
โยเกิร์ตเขาบอกว่าอร่อยมากเรามาชิมกัน ดูพยายามนะอืมอร่อยอ่ะ
ก็ไม่เป็นไปตามใจอีกแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรได้อยู่อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
มันต้องก้มอ่ะ
เบอร์รี่ดีกว่า
อืมไม่ให้มันอยู่ center หน่อย อืมเราก็ไม่อ้วนเลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ไม่ใส่
ถูกต้อง
ไม่ใส่อะไรเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่คอนโดค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ห้องแล้วฝนตกตลอดทางรถติดมากแล้วก็หนูหลับบนรถค่ะขอสารภาพผิด คือเราไปกินผัดไทยมาแต่ว่าขอสารภาพผิดว่าลืม
ลืมได้เพราะว่าหิวเกิน
เพราะว่าหิวมากได้เนื้อหาอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราจะลงไปเรียนภาษาอังกฤษก่อนวันนี้มีคิวตอนแรกตอนแรกตอนแรกจะมาเล่น Q and A กับนิ้นเพราะฉะนั้นนิ้นอย่าเพิ่งกลับจะขอเรียนภาษาอังกฤษให้เสร็จอุ๊ยขอเรียนให้เสร็จก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวหนูจะกลับขึ้นมาถ่ายคลิปต่อนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่บ้านอยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยวไปส่งนิ้นขึ้นห้องก่อนแล้วเดี๋ยว <laughs> หนูจะลงไปเรียน
เวลาเรียน
มีเกมมาให้เล่น
มีเกมอะไร
มันไม่เชิงเกมหรอกแต่ว่าที่พูดไปตอนที่อยู่ที่ร้านว่าเราเป็นเพื่อนกันแต่ว่าสไตล์เราคนละสไตล์เอาตั้งแต่หัวจดเท้าก่อน
อ่ะ
ความต่างของรันกับนินก็คือผมอะเมื่อก่อนก็สีเหมือนกันนะคะสีหลุดอะ
อ่ะฮะ
<laughs> สีหลุดก็คือสีทอง
สีสีอาจจะแบบสีทองสีหลุดเหมือนกัน
คือมันจะอยู่คนละสีแป๊บเดียวเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นสีเดียวกันแล้วก็
ถูก แล้วก็จะ ถูก สีหลุด
สีผมก็คือคล้ายกันแหละแต่นินจะดำกว่านันจะออกน้ำตาล
ถูกต้อง
หน่อย
ที่ของนิ้งก็น้ำตาลเข้มนะแต่ว่ามันอาจจะดูเหมือนดำ ทำให้ทุกคนคิดว่าผมเรามันสุขภาพดี
ๆดำ การแต่งหน้า <laughs> อันนี้คน
แต่อันนี้อาจจะอาจจะเลือนลาง
แต่ว่าโดยโดยปกติก็คือคนละสไตล์อยู่แล้ว
ถูกต้องเน้น more is more ค่ะเน้นท่องไว้ more ก็ตอนนี้ก็เราก็เปลี่ยนไงเราเราเปลี่ยนการแต่งหน้าแต่ก่อนเราก็อาจจะติดโตอิน โตอินแบบที่เขาฮิตกันหรือ dolly eye ตอนนี้นิดเปลี่ยนเป็นแบบเอ้ย Asian baby girl เอ บี จี makeup และหรือว่าเขาเรียกว่าสายฝอ makeup เอาอย่างนี้ดีกว่า
ก็กลับมาเป็นแบบเดิมแต่อาจจะไม่ฝอเท่าเดิม
ไม่ฝอขนาดนั้น
ก็คือยุคสมัยนี้การแต่งหน้าสายฝอมันไม่ได้เป็นเหมือนสมัยก่อนแล้วด้วย
ถูกต้อง จริงๆนิ้นชอบอีกยี่ห้อหนึ่งมันเป็นยี่ห้อที่แบบว่าเขาแบบฮิตกันมากที่ต่างประเทศชื่อว่า Summer แต่ว่านิ้นแพ้นะคะเป็นคนค่อนข้าง sensitive เรื่องลิปสติก แต่ว่าอันเนี้ยคือ dupe เลยคือ dupe เลย
<laughs> ดูคืออะไรหรอ
ดูแบบว่า คือแบบเหมือนตัวตายตัวแทนกับอันนั้นเลยเหมือนกันเป๊ะราคาดีกว่าซื้อได้ที่ไทยอันนี้
อะไรอ่ะ
ความรักเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเราเข้าเองเฉยเลยอ่ะ เข้าเองค่ะ
คัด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 
<laughs> ไม่มีคัดค่ะ
ตัดไป
<laughs>
คนดูจะต้องชอบอ่านชอบผู้ชายสเปคแบบไหนคะโกลัน
ชอบคนอบอุ่นค่ะ
นั่งไหม
สามารถดูแลเราได้
อุ้ยเด็กกว่าหรือโตกว่า
จริงๆไม่ติดเลยทั้งสองอย่างแต่แค่ดูแลเราได้แล้วเขาก็มีคือเราเรียนจบแล้ว
อืม
แล้วก็มีหน้าที่การงานทำงานน่ะแบบทำมีงานอดิเรกที่ทำ
อืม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 อุ้ยแล้วแล้วหน้าแล้วนี่ยังถามไม่จบค่ะทุกคนแล้วหน้าตาเป็นยังไงคะหน้าตายังไงคะ
ใช่ชอบแบบนั้นมากกว่า แล้วในนี้ละ ก็ไม่ได้ติด
อ่า
เลยคือแค่
สูงไหมสูงไหม
อ่ะทุกคนต้องสูงกว่าฉันอยู่แล้ว
อะไรอ่ะไม่เราเป็นสาวตัวเล็กน่ารักไง
อ่าถูก
เออเออเออ
เราหายากนะอย่างเงี้ย
ไม่นะ
เสมอเกินทุกคน
ไม่นะอ่ะทุกคนว่าเดทผู้ชายไทยคือผู้หญิงตัวเล็กปะ
แต่ส่วนใหญ่ที่เขามีแฟนกันอะก็ตัวสูงนะ
ไม่จริงนะ
ช่างมันเถอะแล้วแต่แล้วแต่คน
แล้วแต่เออเอาแล้วแต่เออหมดแล้วเหรอสเปค
ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรมากนะ
อืม
ก็หน้าตาไม่ได้แบบจะต้องแบบอูโลหรือว่าแบบอะไรแบบนั้นก็กลางๆแต่แค่ชอบคนที่ดูแบบดูแลตัวเองอ่ะเออ
เออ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  เออ อืมอืมถูกต้องถูกต้อง
ดูแลตัวเอง
หนุ่มแว่นไหมหนุ่มแว่นไหมหรือไม่แว่น
ก็ไม่ติด
อ้าวไม่ติดเนิร์ดไหมเนิร์ดไหมหรือไม่เนิร์ด
คือได้หมดอ่ะเพื่อน
เฮ้ย <laughs> เข้ามาค่ะ
ได้หมดจริงๆไม่ติดอะไรเลยติดแค่แบบต้องดูกันไประยะหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นคนไม่ค่อยรีบร้อนเหมือนจะไม่เปิดใจแต่จริงๆแล้วอ่ะการที่
อืม ถูกถูก ก็ไม่เปิด
ไม่ใช่เปิด
เปิด
เปิดแล้วแต่แค่เราต้องแบบดูต้องเช็คให้เราแน่ใจก่อนไง
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
แต่คนจะชอบคิดว่าไม่เปิดเพราะเราไม่ได้แบบมาถึงแล้วเราก็โชว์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 แบบนั้นเลยไงแต่อันนั้นคือการแบบเราเปิดใจให้คนได้แบบเริ่มเรียนรู้เราแล้ว
ถูกถูก ถูกถูก อืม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  ถูกต้องถูกต้อง
แล้วนี้นะคะสเปคเป็นแบบไหนเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อุ้ย ก็ต้องเป็น ว้ายก็ต้องเป็นคนที่สูงกว่านี้แน่นอนค่ะ
อ่าฮะ
อือหือก็ต้องแต่งตัวดี
อ่าฮะ
แต่งตัวดีนี่ไม่ไม่ได้หมายความว่าแบบต้องสูทนะหมายถึงแบบว่าแต่งตัวเป็นเอาพวกนี้ดีกว่า
อ่า
พูดแต่งตัวเป็นนะสะอาด
เออ
อ่าอ่านั่นแหละ
แต่งตัวเป็นนี่ต้องแฟชั่นด้วยไหม
ได้หมดเลยค่ะเอ้
เอ้ย
ยอาจจะแต่ถ้าจะอะไรอย่างนี้ไอ้อย่างนี้ชอบจริงๆนะหมายถึงนิ้นก็เป็นคนที่แต่งตัว plain ๆก็แล้วกัน
ตั้ง เอางี้นะคะทุกคนตั้งใจฟังนิ้งพูดดีๆนะคะอาจจะพูดฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวนี้
นะ
skill การพูดเขา
อาจจะสับสนนิดนึง
อ่ะแบบ plain plain ได้
เป็นเพลงก็ได้หรือแฟชั่นก็ได้ถ้าแฟชั่นจ๋าก็ช่วยมาแต่งตัวให้นินด้วยไงเพราะนินก็แต่งตัว plain ๆเหมือนกัน
อ่า
อ่าก็ได้หมดแต่งตัวเป็นสไตล์ของตัวเองสะอาดก็พอ
อืม อืมนิสัยใจคอต้องเป็นคนแบบแนวแนว
ก็ต้อง take care ดูแลนินให้ดีๆนะคะ
<laughs>
นั่นแหละก็ต้องดูแลหัวใจนินให้ดีๆ
ต้องใส่ใจด้วยหรือเปล่า
ใช่ต้องใส่ใจชอบคนใส่ใจมากๆเอาเอาเป็นอันดับแรกเลยดีกว่าชอบคนใส่ใจมากๆชอบมากๆคน
<laughs>
take care เพราะเราค่อนข้างที่จะ take care คนอื่นเหมือนกันอ่า
อ่าชอบคนใส่ใจดูแล take care
อืม
แล้วอ่ะถ้าแบบใกล้ไกลอ่ะแบบอยู่ไกล อยู่ไกลกันเงี้ยได้ไหมแบบอาจจะไม่ต้องข้ามประเทศก็ได้แบบคนละจังหวัดได้ไหมได้ไหม
ก็ต้องกลับมาเจอกันบ้าง ถ้าเกิดอยู่คนละจังหวัดก็ต้องก็ต้องกลับมาเจอกันบ้างค่ะ ไม่ใช่แบบว่าเออหายไปเลย
อ่ะแล้วแบบถ้าสมมติเป็นแฟนกันเงี้ย
อุ๊ย
เปิดเปิดตรงเปิดตัวเราคิดว่ายังไง
ก็ไม่ได้ปิดนะคะ แต่ถ้ามีก็เปิด แต่ไม่มีให้เปิด ก็เลยไม่ได้เปิดไง
อ่ะแล้วถ้าเขาแบบจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนแบบ
<laughs>
Public อะไม่ไม่แป๊บนึงเขาบอกว่า Public ก็คือเหมือนถึงสาธารณะเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เป็นดาราไม่ได้เป็นศิลปินไม่ได้เป็นอะไรเลยอย่างเงี้ยแต่เขาแบบ
เขา public คือ เขาเป็นเขาเป็นคน อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ introvert เหรอ
ไม่ไม่เปิดอะเออไม่เปิดตัว
เออ ก็เศร้าดิ เศร้าไงคะ
อ๋อก็เศร้า
ก็เศร้าไงคะถามว่า คือมันก็ต้องมีอยากจุดหนึ่งที่อยากให้เปิดตัวนิดนึงแหละ ก็คงอยากให้เรามีตัวตนเนาะผู้หญิงทุกคนก็คงต้องการใช่ไหมล่ะว่าแบบว่า
มีอะไรแบบมีบ้าง
เราก็คงอยากมีตัวตนในแบบว่าพื้นที่ของคนอื่น ก็ไม่ใช
ไม่รู้ว่ามีเราในชีวิต
่ ถูกต้องแค่นิดนึงก็ยังดี
อ่า
มีหน่อย ได้ไหมล่ะ ได้ไหมคะ <laughs> พูดกับเขาไงถ้าเกิดคนไหนเข้ามาไง
<laughs> อันนี้คืออะไร เรื่องสเปคก็คงจะคล้ายๆกันนะแต่ว่าของนิ้นอาจจะมีความแบบคือผู้ชายต้องสูงมากๆเอาจริงมันก็อยากได้ผู้ชายสูงมากๆนะ
จริง ใช่เออสูงกว่าอยู่แล้วเออ
จะได้แบบ
จริงด้วยแอะใช่ใช่
สบายเกินไป
เราค่อนข้างเป็นผู้หญิงสูง ก็ไม่ได้สูงก็มาตรฐานดีกว่าพูดงี้
อ่ะ
<laughs> อะไรก็มาตรฐานเหมือนกัน
มาตรฐานไทยอันนี้อาจจะ
ไทยเหมือนกัน
อันนี้อาจจะอืมก็มาตรฐานไทยแต่อาจจะเป็นมาตรฐานที่สูงแต่อย่างพิมพ์เนี่ย
เออเออเออ
ไม่ใช่มาตรฐานไทย
พิมพ์ พิมพ์คือเพื่อนที่แบบสูงร้อยเจ็ดสิบกว่าทุกคนสูงมาก
เกือบแปดแต่ก็ยังหาแต่ก็ยังมีแฟนที่สูง
เจ็ดสิบกว่าใช่แต่ก็ยังมีแฟน ใช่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 
กว่าอีกอ่ะก็คือเก่ง
ต้องต้องการคนที่สูงกว่า
เอ้ยเพิ่งจบรับรับปริญญาวันไหนบอกเขาไป
อุ๊ย ทุกคนสามารถมางานรับปริญญานินได้วันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ
อันนี้คือวันจริงแล้ววันซ้อมล่ะ
วันจริงวันซ้อมวันที่หกกันยามาได้เวลาบ่ายโมงถึง let's say ว่าสี่โมงบ่ายโมงถึงสี่โมงมาเจอนินกันได้นะคะคณะศิลปกรรมศาสตร์
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เดี๋ยวก็เจอโกรันด้วยเพราะว่ากดบังคับให้มาทุกวันค่ะ เพราะอะไรแล้วเพื่อนเรามีเท่านี้ค่ะ เราบังคับว่าให้เพื่อนมาทุกวันไม่งั้นเราจะเหงา
วันจริงนี่ตอนนั้นมันอยู่ถึงหกโมงเกือบทุ่ม
<laughs> นินบอกกับโกรันว่านินจะอยู่แค่แป๊บเดียว
เดี๋ยวมันก็จะต้องมีคนแบบเอ้ยรอก่อนจะถึงแล้วรถติดมากซึ่งวันนั้นรถติดจริงๆ
อ่ะจริงจริงรถติดมาก
คือบอกไว้เลยถ้าแบบว่า
เผื่อเวลากันด้วยนะ
คือเออคือเผื่อสองชั่วโมงเลยทุกคนเพราะอย่างน้อยอ่ะคุณออกบ่ายใช่ไหมถึงสามโมงอยู่แล้วแน่ๆถ่ายรูปออกมาหน้ายังสวยก็คือขอบคุณมาก
ใช่ ถูกฉ่ำเรียกว่าฉ่ำนะคะ จริงค่ะ ขอบคุณตากล้อง
แล้วเราเราเราเพิ่งไปถ่ายรูปชุดคุยด้วยกันมานะคะทุกคนรอติดตามใน
ถูกต้อง
ไอ จี ของพวกเราทั้งสองคนได้
เพราะว่าเราก็เพิ่งจบเนาะแล้วแต่ว่าเราให้เพื่อนมาถ่ายด้วยเพราะว่าเราได้ครบแก๊งสักที
ใช่เพราะว่าเราน่ะถ่ายคนเดียวเหงามากเลยปีที่แล้ว
จบคนเดียว
<laughs> ตอนแรกจะบังคับให้เพื่อนตัดชุดคุยมาถ่ายด้วยกันก่อน
แต่มันก็คงจะไม่ได้ถ้าตัดก่อนคุณอาจารย์ก็อาจจะงง
<laughs> ก็คือไปยืนรับด้วยเลยถ่ายรูปตั้งแต่ปีนั้นแล้วก็ทำจนจบปีนั้นไปเลยจริงๆแล้ว
อาจจะอาจจะงงใช่ ใช่ อาจารย์อาจจะงงเราก็เลยนะคะให้โกลันมาถ่ายด้วยปีนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าโกลันเพิ่งจบ
ความ <laughs> แต่นั้นก็ขี้เกียจแบบว่าแบบก็บอกเออจบแล้วค่ะแค่นี้แหละ
เพิ่งจบแล้ว ใช่ใช่ใช่
เพราะก็ไม่ต่างปีนี้หรือปีหน้าหรือว่าปีที่ผ่านมาก็ไม่ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
ปีอืมเหมือนกัน ปีใกล้กันมาก
อ่ะในอนาคตแผนแผนแผนเธออีกอ่ะภายในปีนี้หลังจากนี้
ประมาณนี้ อุ้ย ก็ขอ อยากบอกทุกคนว่าฝากติดตามนี้นะคะเพราะว่าปีนี้เร็วๆนี้จะมีผลงานออกมาอ่า spoil ปะ
เออ spoil สุด
ช่องแรกนะเนี่ยช่องทางแรกที่ spoil เลยนะคะเนี่ยอ่าก็ฝากติดตามนี้นะคะภายในเดือนถ้าเป็นในเดือนตุลาก็จะยังยังไม่อยาก confirm แต่ว่าก็ภายในปีนี้ดีกว่า
ๆอืม
รอติดตามผลงานนี้นะคะเป็นผลงานที่นินตั้งใจมากลงทุนลงแรงตั้งใจทุกอย่าง
ทำ ทำอันนี้อันนี้สะอันนี้ทำเองนะคะไม่ได้แบบว่า
ฝึกซ้อม ทำเองค่ะ ใช่
มี ใครทำให้หมายถึงว่าก็ประมาณว่าคือทำเองทำเองทำเองในที่นี้หมายถึง
ใช่ เรียกว่าทำเอง ทำเอง แล้วก็มีทีมช่วย
อ่าถูกประมาณนั้น
อืมทำเองกับทีม
เป็นคนคิดแล้วคิดเองแต่ว่าบางทีบางอย่างเนี่ยก็อาจจะไป
ใช่ มีทีมช่วยค่ะ
ให้ทีมช่วยสร้างสรรค์ผลงานเพิ่มเติม
ใช่ ใช่อ่ะเอาเป็นว่ารอติดตามนะคะเดือนตุลาคมนี้
ของของรันก็แต่ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนสิ้นปีก็อาจจะมีงานร้องเพลงแล้วก็มีถ่ายรายการเรื่อยๆแล้วก็ทำ YouTube เนี่ยแหละค่ะก็จะพยายามทำเรื่อยๆแต่ต่อไปวันนี้อาจจะเกิดอุบิเหตุนิดหน่อย
อืมอืมอืม อืม ของนินก็ ช่องทางเดิมค่ะ
เหมือนกัน
YouTube และ TikTok นะคะฝากติดตามนินด้วยนะคะทั้งสองช่องทางนี้สำคัญกับนินมากนะคะ
ของ
YouTube นินิน ขึ้นมา YouTube นินิน TikTok นินินนะคะติดตามกันเยอะๆนะคะ
YouTube โกรัน อาร์ อาร์ TikTok โกรัน อาร์ อาร์ Instagram โกรัน อาร์ อาร์ Everything โกรัน อาร์อาร์
เห็นไหมล่ะ
ฝากด้วยนะคะวันนี้ก็พาเพื่อนมาเมาท์มอยแล้วกันเพราะว่าช่องเอ่อหมายถึงว่าไม่ได้ทำ YouTube ตอนนั้นเนาะอันนี้คือช่องของตัวเอง
เออเออเออ
ก็ยังไม่ได้เคยถ่ายกับนินเลยแบบ
หายไปเลยเนาะเออเราเราคู่
ลงช่องส่วนตัว
คู่นินรันหายไปเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมหัวช้างเฮอริเทจ
เลย
ใช่แต่วันนี้ก็คือฝนฝนตก
comeback comeback ฝนตกทุกคน
เศร้ามากอ่ะ
อาจจะมี อี พี อื่นถ้าเกิดทุกคนต้องการ
พอลงบาร์เสร็จเอ้ยพอลงไอบาร์เสร็จอะทุกคนคือฝนเทลงมาเทลงมา
สุด
เปียกเราก็เลยแบบ เออไม่เป็นไร
ๆอาจจะง่วง
กล้องอาจจะพังได้
ใช่ก็อาจจะพังได้เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ
ถ่ายใช่แล้วก็เอ่อคุณแม่ก็เข้ามาช่วยถ่ายให้ไม่ได้ด้วยก็เลยแบบเก็บบรรยากาศมาให้ได้ค่อนข้างน้อยอืม
ใช่ เท่านี้ อืม
โอเคค่ะขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแล้วก็ฝากคอมเมนต์คลิปกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวรอ อี พี ต่อไป